เข้ามาดูด้านหน้าครับ แม่เบาะคนนั่งปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง จะปรับที่จอก็ได้นะครับ จะปรับที่สวิตช์นี่ก็ได้ ผมเป็นคนโบราณไอ้เรื่องหน้าจอสัมผัสเนี่ยบางทีก็เงอะงะหน่อย ตรงนี้ก็เป็น wireless charger ห้าสิบ วัตต์ ตรงที่เป็นวางแก้วน้ำขวดน้ำนี่นะครับ จริงๆแล้วเขาก็ทำมาดีนะครับ คือถ้าเราไม่วางของที่มันสูงเนี่ย เลื่อนขึ้นมาให้มันปิดซะ วางแขนได้เยอะ ด้านข้างประตูตอนผมมานั่งนี่ยอมรับเลยครับว่าเด๋อมาก ต้องกระซิบบอกกันกว่าจะเปิดประตูได้โอ้ย ตรงไหนวะ มันเป็นก้อน โอ้มาแตะตรงนี้เอง ไอ้เราก็คนโบราณ หาออกออกจากรถตั้งนาน แล้วก็ไฟเนี่ย ambient light สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี ลำโพงใหญ่ นั่งสบายครับ เบาะนั่งเนี่ย มี ventilation ventilated นะครับ มีระบายอากาศนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูเบาะหลังครับ เข้ามาดูเบาะหลังกันครับนะครับ อย่างที่ผมบอกจริงๆเบาะหลังเนี่ยก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ อย่างที่รู้กันอยู่ถ้าไม่มีคนนั่งก็พับลงมาเป็นที่เท้าแขนมีที่วางขวดน้ำมีช่องแอร์สำหรับตอนหลังด้านบนนี่แม่โปร่งโล่งใสนะครับ แล้วแม้ว่าจะเป็นรถแบบท้ายลาดนะครับ นั่งแล้วก็หัวก็ยังไม่ชน ถือว่าใช้ได้ดี แล้วก็ไม่มีความอึดอัด นี่เป็น MG ไอ เอ็ม ซิก Premium หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลองดูครับ ได้มาลองอย่างผม ลองขับบ้าง ลองนั่งบ้าง ตอบตัวเองเอาครับ